สวัสดีครับ มื้อนี้ไปพ้อของดีครับผม ได้หัวปลาคังมานะครับ ปลากดคังนะครับ มาสามหัวนะครับก็ให้เพิ่นสับให้นะครับ นี่ครับสับผ่ามาแบบนี้นะครับ ผมก็ล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะมาหมักนะครับอ่าโดยการใส่เกลือนะครับ ใส่เกลือผงปรุงรสนะครับอ่าแล้วก็ขยำนะครับให้มันเข้ากันผมก็จะหมักไว้ครับอ่าพอคั้นขยำเข้ากันแล้วผมก็จะใส่ถุงไว้นะครับพลาสติกแล้วก็นำไปแช่ตู้เย็นนะครับค้างคืนครับช่วงนี้ก็เป็นเวลาทุ่มหนึ่งผมสิมานึ่งสายๆครับมื้ออื่นครับนี่ครับผ่านมาครับขาวอีกวันหนึ่งนะครับก็มาเฮ็ดกันเลยครับนี่ครับใส่เครื่องครับเครื่องบ่มีหยังครับมีตะไคร้กระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะครับอ่าโขลกหยาบนะครับอ่าตำมาพอให้มันดับกลิ่นคาวเพิ่มความหอมนะครับก็จะคลุกๆครับให้มันเข้าไปถึงตัวหัวนะครับให้มันทั่วกันนะครับผมอ่าพอคลุกแล้วก็จะนำมานึ่งครับรองด้วยผักอีตู่นะครับ นี่ครับใส่ไปครับผม แล้วก็จะนึ่งสักประมาณยี่สิบนาทีครับผมอ่าผมจะนึ่งไว้ยี่สิบนาทีนะครับระหว่างรอเราก็มาเฮ็ดแจ่วครับผมใส่พริกกระเทียมหัวหอมนะครับขั่วนะครับอ่าเราจะมาเฮ็ดแจ่วกินกับนึ่งหัวปลานี่แหละครับแจ่วแซ่บๆนะครับขั่วให้มันสุกหอมนะครับอ่าได้แล้วครับก็ประมาณนี้ครับผมระหว่างทางก็แวะมาเบิ่งหัวปลาจักหน่อยหนึ่งครับอ่าก็สุกได้พอประมาณแล้วนะครับเราก็มาตำแจ่วก่อนนะครับผมนึ่งไปอีกสักพักหนึ่งอ่ะสักสิบนาทีครับอ่าใส่ลงไปครับตำไปเลยครับผมนี่ควันอวดตัวแล้วฮ้อนๆครับโขลกให้มันหยาบประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพอประมาณเราก็ปรุงรสเลยครับใส่ผงนัวลงไปนะครับผมตามด้วยน้ำปลาร้านะครับอ่านัวๆนะครับแล้วก็บักนาวครับอ่าบีบไปครับสักสามเปียงสองเปียงก็ได้ครับเอาแบบเปรี้ยวนัวนะครับแล้วก็โคเล่ให้คนเข้ากันครับส่ำนี้นะครับง่ายๆครับก็แซ่บแล้วนะครับอ่านี่เบิ่งหน้าตาครับผมหอมห่วยๆแล้วนี่อื้อหือจ้ำกับข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่ครับหัวปลาได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักบาดนี้ใส่ผักต่างๆลงไปนะครับแล้วแต่ชอบนะไผมักกินอิหยังก็ใส่ไปครับอ่าบ่ว่ากันนะครับส่วนผมก็หาอิหยังได้มักกินแบบใดผมก็จะเอามานึ่งนะครับผมปิดฝาไว้สักประมาณสิบนาทีไปผักมันสุกแล้วเราก็เอามาเสิร์ฟเลยครับนี่เสิร์ฟแล้วครับหัวปลาก็ดูแล้วก็เนื้อหลายนะครับบ่แม่นว่าบ่มีเนื้อนะครับนี่หอมๆครับอื้อหือน้ำลายสอครับนี่ละเมนูมักผมมักคักแม่นหัวปลาผมน่ะมักกินหัวปลามักกินคักกินแหน่กินได้ทุกหัวปลาปลาหยังก็กินได้ครับมาเฮาก็ได้นึ่งแล้วครับนึ่งหัวปลาคังนะครับมาซิมเบิ่งครับผมตอนนี้ก็ร้อนครับว่าจะใส่มือก็ใส่บ่ได้ครับเพราะว่านึ่งมาใหม่ๆแล้วปลามันร้อนครับผมก็เลยต้องใส่ช้อนนะครับนี่ครับตักออกมานี่มีแต่เนื้อนะครับผมนี่อื้อหือนี่ครับข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆร้อนๆนะครับแซ่บแน่นอนครับผมต้วยบาดนี้ครับต้วยแจ่วครับอื้อหือนี่ครับต้วยขึ้นมาโอ้โฮแจ่วนี่ก็กำลังข้นพอดีเลยครับอืมตามด้วยเนื้อปลาเราครับมับแล้วก็ตามด้วยผักนะครับมันแบบว่าโอ้จักสิว่าจั่งใดครับนี่ล่ะเมนูมักผมแซ่บขนาดครับผมสุดเท่านั้นครับเมนูนี้ผู้เฒ่ากินดีครับ